ไงนะคะ
แล้วทำไมต้องแค่ลงแค่เพียงทะเบียนแค่3 วันเพราะว่าเรายังต้องจัดบ้านจัดอะไรเอกสารก็น้ำท่วมหมดแล้วมันมีเหตุผลอะไรที่จะต้องทำ3 วัน
เออทำไม 3 วันทำไม3
ใช่ไหม
ทำไมต้อง3
วัน
วันใช่ไหมข้อจำกัดบ้านของคุณลุงเนี่ยน้ำท่วมกี่วันเอางี้ดีกว่า
ทำไมต้อง3 วัน 7 วันน่ะตั้งแต่วันที่21จนถึงวันที่27อ่ะ
อ่า
แล้วคุณลุงมองว่าเรื่องของเอกสารหรืออะไรก็ตามที่ทางรัฐบาลบอก
ไม่จำเป็นคุณมีบ้านเลขที่คุณก็ให้เข้าไปเถอะ
ไม่ถามหน่อยเวลาเก็บภาษีเห็นไปถ่ายดาวเทียมได้ แต่ทำไมไม่ทำอย่างนี้
แล้วนายกอยู่ไหมนี่ข้าวสักกล่องก็ไม่ได้กินผมอ่ะ
ถาม นายกตายยัง ตายยัง
<laughs> ข้าวผมยังไม่ได้กินเลยข้าวอ่ะ
เอกสารนี่จมน้ำไปหมดแล้วไหมคะ
หมดแล้วผมบอก
ไม่เหลือจะเอาอะไรอีกมีแต่ลมหายใจเนี่ยออกทางรูจมูกเนี่ย
แล้วข้าวนายกไม่แบ่งสักกล่องหนึ่งผมบอกแต่หัวล้วไม่มีเลยไปถามไปบอกเลย
อ่า ถ่าย
เด็กหอพักอยู่เป็นร้อย
เด็กร้องโหยหวนกันรู้ไหม
เด็กบ้านเช่าอยู่เป็นพัน ผมบอกให้เลยเด็กคนบ้านเช่าอยู่ตรงนั้นก็นั่นหมด
เขาบอกว่าใช้บัตรประชาชนใบเดียวได้แต่ความจริงแล้วต้องมีการกรอกเอกสารมีการถ่ายเอกสารเวลานี้หาร้านถ่ายเอกสารได้ไหมคะ
ไม่ได้หาที่ไหน
ร้านจมหมด <laughs> คุณจะไปนั่นยังไงอ่ะมันบ้ากันนะ
เอาหาที่ไหน ตอบ
อยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลบ้างคะ
เอานายก
ไม่ต้องฝากกันรัฐบาลมันก็พูดไปก็แค่นั้นเนี่ยนักการเมืองมันก็เอาตัวรอดทั้งนั้น
ไม่ขวางแล้ว ขวางมาทำบ้าเลย
ใช่ไหมเอาอยู่เอาอยู่สุดท้ายเอาอยู่ไหมอ่ะ
เอาอยู่ไหม
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากเลยนะคะ
เอาอยู่ไหมอ่ะถามว่าเอา
อยากพูดอะไรอีกไหมคะอยากพูดอะไร
ไม่พูดแล้วพูดก็เหนื่อยปากไม่มีแรงแล้วข้าวไม่ได้กิน
อันนี้คือมาเพื่อหานายกเทศมนตรีเหรอคะ
อะไรนะ
มาเพื่อมาหานายกเทศมนตรีเลย
ไม่หาหรอกมาไงแกออกมาให้เหรอแกหยบอยู่แล้วแกจะออกมาเหรอแกอยู่ให้สบายราชอาดนะไม่ดีกว่า
เขาบอกว่าต้องถ่ายเอกสารนู่นนั่นนี่แค่ปากกาด้ามเดียวหาได้ไหม
มันหาได้อะไรสำหรับพี่แต่ชาวบ้านบางคนก็จะมีไหมอะน้องพี่ถามไม่มีหรอก
แล้วยิ่งตาสีตาสานี่เขาจะเขียนอะไรอย่างนี้ได้ไหมล่ะ
ไม่ได้อยู่แล้วน้อง
อยากให้มีการลดขั้นตอนเรื่องของการขอเยียวยาไหม
น้องไม่ต้องลดไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละแค่โรยไปเลยถ่ายดาวเทียมก็รู้ว่าน้ำท่วมตรงไหนและเวลาเก็บภาษีคุณทำได้แต่ไปคุณไม่ทำ